ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by ฉีดสไตล์ประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงของเที่ยงคืนวันนี้อะไรยังไงช่องการถ่ายทอดสดรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยล่าตั๋วฟุตซอลโลกปะทะกับเจ้าภาพทีมชาติจีนนะโดยกันนี้รอบรองชนะเลิศชิงตั๋วฟุตซอลโลกนะฮะในวันพรุ่งนี้เวลา สิบหกนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube อ่า แฮชแท็ก นะครับผม เอ เอฟ ซี อาเซียนคัพ รวมพลังเชียร์ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ล่าตั๋วลุยฟุตซอลโลกโดยฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามทำศึกใหญ่ในรายการฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก็จัดขึ้นในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบแปด พฤษภาคม ณ เมืองโฮฮอตประเทศจีนโดยการแข่งขันรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีนวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามกีฬาโฮฮอตประเทศจีน ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube แฮชแท็ก เอ เอฟ ซี อาเซียนคัพ โดยแฟนฟุตซอลชาวไทยร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยให้ทำผลงานยอดเยี่ยมในการแข่งขันในครั้งนี้และคว้าตั๋วสู่เวทีระดับโลกในครั้งนี้ให้จงได้กันด้วยนะครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะก็ฝากไปให้กำลังใจฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ญี่ปุ่นถึงกับช็อกรอบน็อกเอาท์โดนทีมชาติไทยอัดร่วงตกรอบนะเมื่อก่อนรอบก่อนรองชนะเลิศศึกใหญ่ระดับทวีปเมื่อทีมชาติไทยเตรียมลงสนามการแข่งขันตะกร้อนะฮะชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า หรือว่า เอ เอส ที เอ เอฟ อาเซตการเออาเซียนคัพ สองพันยี่สิบห้า ณ ทิติบังชาสเตเดียมกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียประเทศทีมชายเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับทีมชาติญี่ปุ่นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยปรากฏว่าทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มเจ๋งกว่านะฮะ ไล่หวดเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นไปถึง สองต่อศูนย์ เซตรวดโดยเซตแรกทีมชาติไทยเปิดฉากอย่างดุดันเอาชนะไปได้ สิบห้าต่อห้า จากนั้นเซตที่สองทีมชาติไทยอาศัยทักษะชั้นเชิงที่เหนือกว่าปิดเกมเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ สิบห้าต่อแปด ส่งผลให้ทีมชาติไทยทะลุผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในครั้งนี้ได้สำเร็จนะเป็นว่างานนี้ก็เป็นหนึ่งในกีฬาที่ไทยนั้นสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีฟุตซอลทีมชาติไทยหญิงที่สามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้ในครั้งนี้เช่นเดียวกัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงไดกินชวนแฟนบอลเชียร์ไทยใส่ใจโลกขับเคลื่อนสังคมที่ดีและก็รักษาสิ่งแวดล้อมนะเมื่อบริษัทไดกินอินดัสเทรียลประเทศไทยจำกัดผู้สนับสนุนหลักฟุตบอลทีมชาติไทยจะทำแคมเปญ We Cheer We Care เชียร์ไทยใส่ใจโลกพร้อมกับเชิญชวนแฟนบอลร่วมเป็นจิตอาสามือกาวทีมชาติในช่วงทีมชาติไทยทำศึก เอ เอฟ ซี อาเซียนคัพ สอง พันยี่สิบเจ็ด Qualifier และทุกนัดที่ทีมชาติไทยเล่นในบ้าน โดยมิสเตอร์อากิโนริ อาตาสราชิ ประธานกรรมการบริษัทบริษัทไดกินอินดัสเทรียลประเทศไทยจำกัด ได้เข้าร่วมแคมเปญ We Cheer We Care เชียร์ไทยใส่ใจโลก ซึ่งเป็นโครงการที่ไดกินนั้นร่วมมือกับทัพช้างศึก เชิญชวนแฟนบอลเข้ามาร่วมเป็นจิตอาสา มือกาวทีมชาติที่ไม่ใช่แค่ส่งเสียงเชียร์ให้ทีมชาติไทยในสนามแข่งขันเท่านั้น แต่ยังร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อม และก็สร้างคุณค่าให้กับสังคม ฐานะที่เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมเครื่องปรับอากาศโลก ไดกินมุ่งมั่นพัฒผลักดันนะฮะ วัฒนธรรมกองเชียร์บอลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมกับส่งต่อพลังบวกผ่านแนวความคิด เปลี่ยนขวดพลาสติกเป็นรอยยิ้ม มอบให้กับน้องๆ โดยนำขวดพลาสติกที่เก็บรวบรวมไปได้ รีไซเคิลและก็ผลิตเป็นเสื้อเจอร์ซี่ สุดคูลมอบให้กับน้องๆที่ขาดแคลน เพื่อจะให้ทุกขวดพลาสติกที่ถูกทิ้งไป กลายเป็นโอกาสและก็รอยยิ้มของเด็กๆมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญแห่งการเปลี่ยนแปลงเชียร์ไทยใส่ใจโลกไปกับไดกิน เปลี่ยนพลังเชียร์ให้เป็นพลังบวก สร้างสนามเชียร์ที่สะอาดและก็สังคมที่น่าอยู่ไปด้วยกันนะครับ โดยจิตอาสามือกาวทีมชาตินั้นร่วมแรงร่วมใจกันเก็บขยะทั่วทั้งมุมอของสนามราชมังคีลากีฬาสถานไม่ว่าจะเป็นบนอัฒจันทร์ทางเดินหรือบริเวณโดยรอบด้วยความตั้งใจที่จะรักษาต่ออความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสนามไม่เพียงเพื่อความสวยงามแต่ยังเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมการเชียร์บอลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับแฟนบอลทุกคนพร้อมกับผลักดันให้กับสนามราชมังคลาเป็นต้นแบบของการแข่งขันที่สะอาดและก็น่าอยู่ยิ่งมากยิ่งขึ้นในขณะนี้เพราะว่าทุกขวดพลาสติกมีคุณค่าและว่าทุกแรงเชียร์สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกองเชียร์ไทยอย่างใส่ใจโลกไปกับไดกินและก็ทีมชาติไทยในทุกการแข่งขันในครั้งนี้กันดีกว่านะโดยกิจกรรมครั้งนี้ช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกและก็ยังสะท้อนถึงพลังของแฟนบอลไทยที่ไม่ใช่แค่ผู้ชมเกมการแข่งขันแต่เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมไทยในครั้งนี้ไดกินเชื่อมั่นในศักยภาพของฟุตบอลทีมชาติไทยกิจกรรมจัดขึ้นในครั้งนี้มีแฟนๆฟุตบอลชาวไทยมาร่วมเชียร์ไปกับไดกินพร้อมกับให้การสนับสนุนและก็มีส่วนร่วมในการสนับสนุนฟุตบอลไทยและส่งเสริมสังคมไทยไปด้วยกัน โดยขอบคุณทุกคนนะฮะคนทุกคนที่ทุกท่านที่ร่วมเชียร์และก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยและก็ยังส่งเสริมสังคมไปพร้อมกันติดตามข่าวกิจกรรมข่าวสารดีๆจากไดกินร่วมกับทางด้านของฟุตบอลทีมชาติไทยครั้งต่อไปได้ที่เพจไดกินไทยแลนด์นะอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้เรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อบ้านกันครับอะไรยังไงส่งรายชื่อผู้ตัดสินรีโวคัพสองพันยี่สิบสี่รอบรองชนะเลิศในครั้งนี้จะเป็นยังไงนะเมื่องานนี้ศึกฟุตบอลถ้วยรอบรองชนะเลิศเตรียมที่จะใช้เปาต่างชาติอีกครั้งเพื่อที่จะยกระดับการตัดสินในครั้งนี้โดยฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินสังคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อผู้ตัดสินที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการแข่งขันศึกฟุตบอลรีโวคัพ สองพัน ยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศ โดยรายชื่อของผู้ตัดสินที่จะลงทำหน้าที่ในศึกรีโวคัพรอบรองชนะเลิศนั้นมีต่อไปนี้ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเวลา สิบเก้านาฬิกา ลำพูนวอริเออร์พบกับราชบุรี เอฟ ซี ที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่องทรูบอลไทยหนึ่งผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินต่างชาติ ผู้ช่วยผู้ตัดสิน ผู้ช่วยผู้ตัดสินต่างชาติที่หนึ่ง และก็ผู้ช่วยผู้ตัดสินต่างชาติที่สอง ส่วนผู้ตัดสินที่สี่จะเป็นศิลาจินนิกร ผู้ตัดสิน วี อาร์ จะเป็นศิวกรภูดม และก็ผู้ตัดสิน เอ วี อาร์ จะเป็นราเชนศรีชัย วันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคมเวลา สิบเก้านาฬิกา หนองบัวพิช เอฟ ซี พบกับบุรีรัมย์ที่แพทสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่องทรูบอลไทยหนึ่ง ผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินต่างชาติ ผู้ช่วยผู้ตัดสิน ผู้ช่วยผู้ตัดสินต่างชาติที่หนึ่ง และก็ที่สอง ส่วนผู้ตัดสินที่สี่เป็นกิติศักดิ์พิกุลเงิน ผู้ตัดสิน วี อาร์ มงคลชัยเพชรศรี และก็ผู้ตัดสิน เอ วี อาร์ จะเป็นโชติวรวีทองด้วงในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ที่ผมใช้ผู้ตัดสินต่างชาตินะฮะ งานนี้ชัวร์กว่านั่นเอง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรไงบุรีรัมย์ไล่เจ้ากงอันฮานอยเดือด สองต่อสอง นัดชิงช้อปปี้คัพยกแรก สิบสี่ พฤษภาคมนี้ โดยทัพปราสาทสายฟ้าบุกตามตีเสมอทีมของมาโน่โปรกิ้งสุดมันไป สองต่อสอง ในศึกช้อปปี้คัพ สองพันยี่สิบสี่ นัดชิงชนะเลิศในเลกแรก รอลุ้นต่อยกที่สองที่บุรีรัมย์ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ โดยงานนี้การแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือว่าช้อปปี้คัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนัดแรกจัดขึ้นที่สนามฮังเดสเตเดียมกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม วันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคม โดยเป็นการพบกันระหว่างสิงห์เมืองหลวง กงอันฮานอย อันดับ ห้า จากวีลีกเวียดนาม เปิดบ้านรับมือ ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์แชมป์ไทยลีกในฤดูกาลล่าสุด โดยกันนี้เริ่มเกมในช่วง สิบห้า นาทีแรกกงอันฮานอยเริ่มต้นได้อย่างแข็งแกร่ง โดยปิดจังหวะการขึ้นเกมของบุรีรัมย์ได้ดี โดยเฉพาะการจำกัดบุกบาดของธีราทรที่ไม่สามารถออกบอลได้ถนัดเลย สิบแปด นาทีต่อมาฮานอยขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ จากจังหวะที่เหงียนกวงไห่จ่ายทะลุช่องขึ้นทางขวาให้กับวีเตาตวัดต่อมาที่เสาสอง บอลไปถึงลีโออาร์สตู เติมขึ้นมายิงจ่อๆไม่พลาดนะฮะ นาที ยี่สิบเก้า บุรีรัมย์เองก็ไม่ยอมแพ้ ตามตีเสมอจนได้ หนึ่งต่อหนึ่ง จากลูกเตะมุมฝั่งขวาของปีเตอร์ชู เปิดบอลโค้งมาที่เสาสอง และเป็นเคอร์ติสกูดนารับออสเตรเลีย เทคตัวมงเข้าไปอย่างเด็ดขาด นาทีต่อที่ห้าเจ้าถิ่นได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งเป็น สองต่อหนึ่ง จากจังหวะที่กราฟิเต้กองหน้าบราซิเลียนหลุดเข้าไปยิงอย่างเฉียบคม ช่วงท้ายครึ่งแรกเริ่มเกมเดือดเดือดนะฮะ นาที สิบสอง ธีราทรบุญมาทันโดนใบเหลืองจากจังหวะเข้าสกัดหนักก่อนที่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีเหงียนกงไห่จะไปเข้าปะทะหนักคืนและถูกใบเหลืองเช่นกัน จบครึ่งแรกกงอันฮานอยนำบุรีรัมย์ไป สองต่อหนึ่ง เริ่มกันครึ่งหลัง นาที สี่สิบแปด สุภชัยใจเด็ดได้โอกาสหลุดเดี่ยว ยิงให้กับบุรีรัมย์ลุ้นตามตีเสมอแล้ว แต่บอลยังไปติดเซฟฟิลิปเหงียน นาที หกสิบห้า บุรีรัมย์ต้องปรับแผนถอดธีราทรออกที่ไม่ค่อยได้บอลและส่งพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลลงไปเล่นแทน นาที เจ็ดสิบสอง ลูคัสคริมพิมยิงไกลนอกกรอบ สามสิบ หลา บอลกระดอนพื้นแต่ยังไม่ผ่านมือฟิลิปในขณะนี้ นาที เจ็ดสิบเก้า ความพยายามของบุรีรัมย์มาสำเร็จผลจากลูกโหม่งซ้ำระยะเผาขนของปีเตอร์ชูแต่เสมอเป็น สองต่อสอง แต่แล้วพิธิวัฒน์สุจิตธรรมคุณได้โขกเน้นๆหน้าปากประตู นาทีที่ แปดสิบเจ็ด ลุ้นประตูชัยแต่บอลยังหลุดคานออกไปเพียงแค่นิดเดียว ช่วงลดเวลาบาดเจ็บเจ็ดนาทีไม่มีประตูเพิ่มเติม จบเกมกงอันฮานอยเสมอกับบุรีรัมย์ไป สองต่อสอง โดยโปรแกรมนัด สอง วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที บุรีรัมย์จะกลับมาทวงความแค้นคืนในบ้านที่ช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์พบกับกงอันฮานอยในครั้งนี้ และนี่ก็เป็น ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ